ดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรโยกย้ายราศี เข้าสู่ราศีมิถุนมีตำแหน่งเป็นประ เกษตรหรืออ่อนกำลัง ในตำราบอกว่าเมื่อเป็นประเนี่ยเขาบอกว่าอาภัพอาบเงินทองเหนื่อยยากลำบากกาย แม้ฟังดูแล้วเหมือนจะดาวพฤหัสบดีตำแหน่งไม่ค่อยดีแต่จริงๆแล้วเขาก็มีแฝงด้วยอีกกฎเกณฑ์หนึ่งนั่นก็คืออุจจาวิราชราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง พระพฤหัสบดีอยู่ราศีมิถุน เป็นประและเป็นอุจจาวิราชสองตำแหน่งควบคู่ต่อกัน เริ่มย้ายเข้าราศีตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะโคจรเดินเข้าสู่ ราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็น มหาอุดตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ตำแหน่งนี้นะครับเป็นมหาอุดเนี่ย สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเนี่ยเขาบอกว่าวาสนาพาส่งเสียช่วยคอเคลียร์ผักใสให้สมหมาย แล้วหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโคจรถอยไปสู่ราศีมิถุนอีกทีหนึ่ง แล้วก็อยู่ตำแหน่งเดิมนี้ยาวจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นแปลว่าตัวของดาวพฤหัสบดีที่โยกย้ายในครั้งนี้ เขาเป็นปะแล้วก็เป็นอุจจาวิราชควบก่อนที่ราศีมิถุนสองตำแหน่งและก็โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎอีกเป็นมหาอุดอีกหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็เดินถอยกลับไปที่มิถุนอีกครั้งหนึ่ง ย่อม ส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีดีร้ายประการใดสามารถรับชมได้ในคลิปต่อไปได้เลยครับ สำหรับลัคนาราศีเมษเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรในช่วงแรกเข้าสู่ภพสัตชะในดวงชะตาของคุณผมว่าคุณมีโอกาสแนวโน้มทิศทางได้เจอวงสังคมใหม่ๆได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ได้เจอเพื่อนฝูงใหม่ๆรวมถึงมีโอกาสได้งานในเรื่องของการ ต่างประเทศรวมไปถึงในเรื่องของโอกาสประสบความสำเร็จหรือว่าพี่หลักผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องกลับมาให้ความเคารพนับถือให้ความช่วยเหลือ วงศาคณาญาติต่างๆมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จแนวโน้มทิศทางที่ดีมีโอกาสได้เจอการช่องทางทำมาหากินการต่อยอดเกิดขึ้นเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเป็น มหาอุดเนี่ย อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเท่ากับดาวพฤหัสบดีจะเป็นมหาอุดโคจรอยู่ในตำแหน่งดวงชะตาของคุณช่วงนั้นเนี่ย ตุลาถึงธันวาปรากฏว่าได้อีกตำแหน่งก็คือตัวของ ปทุมเกณฑ์ดังนั้นในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของ ภพพันธุแปลว่าบ้าน ช่องห้องหับที่ดินถิ่นฐานผู้หลักผู้ใหญ่ใครเจ็บไข้ได้ป่วยโอกาสหายก็มีโอกาสได้บ้านหลังใหม่ได้รถคันใหม่หรือใครอยากจะ ค้าขาย ซื้อที่ดินก็ได้ขายที่ดินถิ่นฐานผมก็ว่ายังได้เผลอๆทำไปเล่นไปผมว่าคุณได้ตำแหน่งเรื่องของที่ปรึกษาเข้าไปอีกในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของดาวในครั้งนี้เนี่ยในปีนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีกับคุณหมด ไม่ว่าจะเป็นวงสังคมผู้หลักผู้ใหญ่การต่างประเทศได้รับ การยอมรับได้รับเรื่องของชื่อเสียงต่างๆผมว่าชาวราศี เมษเนี่ยถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางการโยกย้ายดาวพฤหัสบดีครั้งนี้ส่งผลที่หนุนนำดวงชะตา ให้ตัวของคุณเองนั้นมีความเจริญงอกงามไพบูลย์เพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แนะนำอีกทีให้คุณเนี่ย ทำบุญกุศลไปด้วยรวมไปถึงเรื่องของงานการศาสนาอย่าได้ขาดเพราะมันจะส่งเสริมดวงชะตาคุณให้ดันขึ้นไปอีกอันนี้เป็นตัว สรุปของชาว ราศีเมษสำหรับการโยกย้ายใน ครั้งนี้ของดาวพฤหัสบดีครับ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภพระพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนเงินทองของคุณมีโอกาสเรื่องของการเจริญเติบโตทางการเงินการงอกเงยทางการเงินเพราะพฤหัสเป็นดอกเป็นผลแปลว่าคุณมีโอกาสเรื่องของการค้าขายการทำกำไรโอกาสสะสมทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นดาวพฤหัสเป็นธาตุดินคุณอาจจะมีที่ดินถิ่นฐานมากขึ้นหรือมีความมั่นคงในชีวิตร่วมด้วยก็ได้ในขณะเดียวกันเมื่อดาวพฤหัสบดีเขาเป็นมหาอุดย้ายเข้าไปอีกช่วงปลายปี แปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสพบสาชะมีโอกาสร่ำเรียนศึกษาวิชาการใหม่ได้ประสบพบเจอวงสังคมใหม่ที่เป็นคนที่รู้จริงรู้แจ้งเห็นจริงรู้ลึกในสิ่งนั้นเป็นผู้ที่ชำนาญในการวิเศษการนั้นๆคุณจะได้เจอตัวจริงของจริงคนจริงเข้ามาให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสาชะมันประทำมุมโยกกัน ได้การสนับสนุนได้การช่วยเหลือ ได้สังคมที่ดีสังคมที่ใหม่แปลว่าในช่วงปีนี้เนี่ยถือเป็นขาขึ้นของคุณในการโยกย้ายของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ดังนั้นขอให้คุณรีบกอบโกย ตัวสาชะเนี่ย เดินทางไปทำบุญ เพื่อเสริมบุญกุศลต่อยอดไปผมก็ว่าเป็นจุดที่ดีดาวพฤหัสบดีอยู่ในวงกระดุมพระคุณอาจจะนำเงินที่ได้มาไปเรื่องของทำบุญในเรื่องของช่วยเหลือคนบริจาคตามดาวพฤหัสผมว่ายิ่งจะเสริมดวงชะตาจากดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกอันนี้ก็เป็นตัวเคล็ดลับอีกส่วนหนึ่งสำหรับการโยกย้ายดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภเช่นเดียวกันเหมือนกันครับ สำหรับลัคนาราศีมิถุนนะครับ มีกฎเกณฑ์อยู่กฎเกณฑ์หนึ่ง เขาเรียกว่าสามองค์โสภีชาติใดได้ดั่งพร้องยศนั้นนาพันนั่นแปลว่าดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตาในครั้งนี้เป็นตัวของ องค์เกณฑ์ในหลัก ของโหราศาสตร์และแถมได้กุมมุตเกณฑ์แปลว่าในปีนี้เนี่ยความรู้ความสามารถของคุณ มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดทำให้คุณตั้งตัวได้มีโอกาสเป็นใหญ่เป็นโตผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูเพราะดาวพฤหัสบดีกว่าจะโคจรทับดวงชะตาของคุณต้องใช้ระยะเวลาถึงสิบสองปีและแถมได้กฎเกณฑ์พิเศษถึงสองกฎเกณฑ์ประกอบกันอีก ดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าตัวของ คุณเองอย่างเดียวหรือความรู้ความสามารถคุณเองอย่างเดียวหมายถึงคู่ครองคนรักและหน้าที่การงานมีโอกาสได้งานที่ดี คนอื่นอาจจะมองดูแล้วไม่ค่อยดีแต่พอคุณทำไปทำมามันดีเฉยเลยอย่างนี้ก็ได้หรือ คู่ครองคนรักจากเดิมที่เคยโสดมารอบนี้ได้เจอคู่แท้เนื้อคู่ที่ดี มีแนวโน้มหรืออีกอย่างหนึ่งนั่นแปลว่าจะเคยคบคบกันมานานรอบนี้เปิดตัวหรือรอบนี้แต่งงานมีโอกาสลงหลักปักฐานเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นธาตุดิน มีตำแหน่งตัวขององค์เกณฑ์ความมั่นคงอาจจะได้ลงหลักปักฐานมีความมั่นคงหรือคุณอยากจะเปิดกิจการต่อยอดไปเองจากเดิมที่ทำงานประจำออกมาเปิดฟรีแลนซ์เองหรือจากเดิมที่เคยรับจ็อบเป็นเคสเคสครั้งๆรอบนี้คุณมาเปิดกิจการเป็นของตัวเองมีโอกาสตั้งตัวได้ผมว่าลัคนามิถุนในปีนี้เนี่ยถือว่าแนวโน้มทิศทางที่ดีประกอบกับปลายปีดาวพฤหัสบดีเป็นมหาอุดร่วมด้วยเข้าไปอีกยิ่งทำให้โอกาสการเกิดเงินทองค่อนข้างมากเป็นก้อนใหญ่ๆถือว่าชาวของมิถุนเนี่ยเป็นขาขึ้นในดวงชะตาเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของความรักเรื่องของการตั้งตัวในปี ของการที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นของคุณเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณทำบุญเสริมดวงชะตาของคุณขึ้นไปอีกอย่าขาดในการงานการบุญให้มันมีการต่อยอดเหมือนมีภาชนะพอคุณได้ตำแหน่งแห่งผลทิศทางที่ดีเมื่อดาวพฤหัสบดีเขาประทับดวงชะตาคุณจะได้เก็บรับเก็บทรัพย์ในครั้งนี้ให้มันได้มากหรือได้ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมเป็นการเอาบุญไปต่อยอดให้มันมีสิ่งดีๆเข้ามาในดวงชะตาอีกดังนั้นเนี่ยผมห่วงอย่างเดียวเมื่อดีแล้วส่วนใหญ่มักจะเริญเพราะเมถุนเนี่ยเป็นลักษณะของคนคู่ มีของทั้งผู้ชายทั้งหญิงอย่างละครึ่งบางทีดีแล้วลืมพอไม่ดีก็มาตีกลองร้องเป่าขอให้คุณเนี่ยคงเส้นคงวามั่นคงต่อเนื่องและทำสม่ำเสมอแบบยาวนานผมว่าแบบนี้จะเกิดเสถียรภาพ stable กับดวงชะตาของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในดาวพฤหัสบดีโยกย้ายในครั้งนี้กลับจะเป็นจุดดีและหนุนนำชีวิตและเป็นการเสริมดวงชะตาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป มากกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับอันนี้ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่เกิดในลัคนา ราศีมิถุนในครั้งนี้ด้วยครับ สำหรับลัคนากรกฎอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเพราะดาวพฤหัสบดีเข้าสู่มุมวินาศในดวงชะตาของคุณในช่วงแรกเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือก็ห่างหายที่เคยรักใคร่ก็ห่างเหินหรือโอกาสสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะมีแนวโน้มอย่างนั้นหรือผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยทำหน้าที่ตรวจสอบเพราะมันอยู่มุมวินาศเสียกับดวงชะตา แต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งใจหายนะครับ ช่วงของ สองตุลาถึงยี่สิบสองธันวาเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตามันเป็นกลมุตเกณฑ์ ความรู้ความสามารถของคุณถือว่าสามารถต่อยอดได้พลิกสถานการณ์ได้แก้ไขได้ในช่วงเวลานั้นพลิกฟื้นเป็นโอกาสเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในดวงชะตาของคุณจากที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นค่ากลับกลายเป็นต้องให้ความสำคัญด้วยความสามารถความรู้ของคุณในช่วงเวลาหนึ่งดังนั้นเนี่ยช่วงแรกอาจจะท้อหน่อยแต่ช่วงหลังขอให้สู้ช่วงปลายปีอดทนมีโอกาสพลิกฟื้นคืนชะตาจากที่แย่กลับกลายเป็นดีขึ้นมาแต่ถ้าเกิดใครก็ตาม ที่บอกว่าเอ๊ะอาจารย์ มันยังไม่เห็นดีอันนี้เป็นรากดวงชะตาตามพื้นดวงชะตาของคุณให้เน้นเรื่องของบุญกุศลอดทนทำไว้ในช่วงแรกเพราะเดี๋ยวพอดาวพฤหัสบดีทับดวงชะตาเป็นมหาอุดบุญกุศลจะส่งผลหนุนนำ ให้ชาวลัคนา กรกฎ มีโอกาสพลิกตัวมีโอกาสฟื้นตัวในช่วงปลายปีขอให้อดทนไว้เมื่อดาวพฤหัสบดีส่งผลมาทับปุ๊บ โอกาสพลิกฟื้นคืนชีวิตพลิกฟื้นคืนชะตาเหมือนปลาที่กำลังแห้งเหี่ยวหมดแรงพอได้น้ำมาปุ๊บพลิกฟื้นคืนเลยความรู้ความสามารถมาจากคนอุปถัมภ์ความรู้มาจากตัวของคุณเองเป็นกุมุตเกณฑ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่จากไหนก็ไม่ทราบอยู่ดีมาให้โอกาสหนุนนำค้ำชูดวงชะตาของคุณหรือคุณอาจจะได้เจอพระสงฆ์องค์พระเจ้าผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงมาให้สั่งสอนในอรรถในธรรมทำให้คุณอาจจะแตกฉานในอรรถในธรรมในสมาธิต่างๆพระพุทธเป็นอุดทับ ลัคนาดวงชะตาเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีแบบนั้นเลยก็ว่าได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีช่วงหนึ่งของท่านที่เกิดในลัคนา ราศี กรกฎ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นสิบเอ็ดแก่ดวงชะตาในหลักโหราศาสตร์เรียกว่าสิงห์เกณฑ์มันเป็นกฎเกณฑ์พิเศษพอดีเขาบอกว่าดาวพฤหัสบดีจะคุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มดวงชะตาของคุณประกอบกับดาวพฤหัสบดีเป็นเรื่องของ สิ่งใดดาวพฤหัสบดีเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารดาวพฤหัสบดีนะครับในจุดนี้เนี่ยเป็นลาภแปลว่าคุณมีโอกาสมีลูกมีหลานใครก็ตามที่ผ่านมานั้น ไม่มีลูกไม่มีหลานอากงอาม่าปู่ย่าตาทวดมีแนวโน้มได้บุตรหลานมาใครที่เป็นพ่อแม่อยากได้ลูกมีโอกาสแนวโน้มลูกจะมาแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมระวังมันจะมีโดยไม่คิดไม่ฝันนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งจุดที่สองการลงทุนของคุณมีโอกาสเกิดผลกำไรหรือโอกาสการเสี่ยงโชคการลงทุนมีโอกาสได้ลาภค่อนข้างจะมากเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเพราะดาวปุตตะลงทุนไปอยู่ในภพของลาภะลงทุนแล้วเกิดลาภลงทุนแล้วเกิดเงินเกิดทองมากมายมีแนวโน้มทิศทางไปอย่างนั้นถือว่าเป็นขาขึ้นในดวงชะตาของคุณเลยก็ว่าได้ เพียงแต่ว่าในช่วงของ สองตุลาถึงยี่สิบสองธันวาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเข้าสู่วินาศอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยสูญเสียห่างเหินหมางเมินสักหน่อยสักช่วงสั้นๆระยะเวลา สองถึงสาม เดือนแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาพลิกฟื้นขึ้นชะตากลับมาดีใหม่ถ้าใครเจ็บป่วยในช่วงนั้น พอดาวพฤหัสพ้นจากเป็นวินาศก็กลับมา แข็งแรงกลับมารักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนเดิมมีช่วงจังหวะสั้นๆนิดนึงที่อยู่ในมุมไม่ค่อยดีแต่นอกนั้นเป็นช่วงเวลาจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีกับดวงชะตาแล้วใครก็ตามที่กำลังจะต่อยอดทำงานเปิดกิจการไม่รู้จะมีลูกน้องที่ไหนในช่วงเวลาดังกล่าวดาวพฤหัสบดีที่ยังอยู่ในราศีมิถุนเขาอยู่ภพลาภะได้ลูกน้องได้คนเก่งคนมีความสามารถคนที่มีความรู้รู้แจ้งในเห็นจริงในสิ่งนั้นเข้ามาให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูให้ความช่วยเหลือก่อเกิดความเจริญงอกงามเพราะเป็นภพลาภะไพบูลย์ ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้ก็ถือเป็นโชคดีของท่านที่เกิดในลัคนาราศี สิงห์สำหรับดาวพฤหัสยกย้ายในครั้งนี้ด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศี กัน รอบนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในเรือนงานและเรือนลาภนั่นแปลว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยอันดับแรกเลยเรื่องของคู่ครองคนรักมีโอกาสทิศทางเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาเนี่ยเรียกว่าช่วงกลางปีไปเนี่ยความรักโอกาสประสบความสำเร็จจากเดิมเนี่ยที่เคยจีบและมีคู่แข่งขันมีคนเข้ามาดูแล้วเหมือนจะหมดท่าสู้ไม่ไหวแต่ไม่ต้องกังวลใดๆเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยคนรักความรักของคุณจะประสบความสำเร็จเมื่อพ้นช่วงของดาวพฤหัสบดีมาเปลี่ยนราศีหรือย้ายกลางปีไปเรื่องของงานดาวพฤหัสอยู่ในเรือนงานมีโอกาสเจริญเติบโตงอกงามไพบูลย์ในเรื่องของหน้าที่การงาน จากเป็นลูกน้องก็ได้เป็นหัวหน้าจากเป็นลูกศิษย์ก็เลื่อนเป็นอาจารย์จากเป็นผู้ช่วยก็ได้ตำแหน่งเป็นผู้จัดการจริงๆมีแนวโน้มทิศทางอย่างนั้นรวมไปถึงหุ้นส่วน ที่เคยทำธุรกิจมาก็อาจมาประสบพบเจอและมาลงทุนร่วมกันหรือตัวของเจอคู่ครองคนรักจากหน้าที่การทำงานก็เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ได้ในขณะเดียวกันปลายปีเนี่ยผมว่ามีโอกาสการต่อยอดการลงทุนต่างๆโอกาสเกิดกำไรงอกเงยงอกงามมากเพราะในช่วงเวลาตลอดทั้งปีที่ดาวพฤหัสย้ายอยู่สองราศีเนี่ยส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกันเป็นอย่างมากที่ดินถิ่นฐานก็มีความสุขบ้านช่องห้องหับก็สงบสุขดีความรักประสบผลสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยมีถือว่าเป็นปีที่ดีของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสโยกย้ายในครั้งนี้เลยก็ว่าได้เช่นเดียวกันนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลถือว่าเป็นข่าวดีจากเดิมที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีเป็นพินทุบาทหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หมางเมินห่างเหินเจ็บไข้ได้ป่วยสูญเสียล้มหายตายจาก ในรอบนี้ดาวพฤหัสบดีโยกย้ายกลับเป็นคุณในดวงชะตาของคุณ เรียกว่าตำแหน่งแห่งหนที่ดีดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่ง ใหม่ที่ราศีธนูเขาเรียกธรรมเกตมีโอกาสเรื่องของความรู้ความสามารถที่คุณทำมามีโอกาสต่อยอดมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ดีรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยหมางเมินก็กลับมารักใคร่ช่วยเหลือกันเหมือนเดิมหรือตัวของผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็ตามที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมีโอกาสกลับมา แข็งแรงพลิกฟื้นกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมมีโอกาสครอบครัวสงบสุขร่มเย็นเป็นอย่างเดิมเพื่อนฝูงที่ผ่านมาเคยเข้าใจผิดทะเลาะเบาะแว้งเข้าใจผิดกันเป็นยกใหญ่ในปีนี้มีโอกาสกลับมาคลี่คลายคืนดีในสถานการณ์ที่เข้าใจผิดจากเหตุการณ์ที่ถูกทำให้เข้าใจผิดหรือถูกคนใส่ร้าย ทำให้ความจริงกระจ่างปรากฏและกลับมาไว้ใจรักใคร่คุณเหมือนเดิมเจ้านายที่เคยอุปถัมภ์ที่ผ่านมามองไม่เห็นรอบนี้ก็กลับมาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณเหมือนเดิม ได้โอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ค้ำชูตัวของคุณเองมีโอกาสประสบผลสำเร็จเพราะดาวพฤหัสบดีไปอยู่ภพสุภะ มีโอกาสเรื่องของชื่อเสียงมีโอกาสเจริญงอกงามมีโอกาสทำงานต่างประเทศหรือใครที่อยากจะบวชมานานรอบนี้ผมว่ามีโอกาสได้บวช อยู่ใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนาเลยด้วยซ้ำหรือเรื่องของสุภะเนี่ยเป็นภพเรื่องของเกี่ยวกับศาสนาหากใครก็ตามปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิบุญกุศลในรอบนี้อาจจะหนุนนำให้คุณ มีโอกาสได้เห็นธรรมะมากขึ้นเข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้นหรือบุญกุศลหนุนนำคุณให้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นถือว่าเป็นจุดขาขึ้นจุดหนึ่งในการโยกย้ายของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ สำหรับชาวลัคนา ราศีพิจิกในปีนี้ดาวพฤหัสบดีโยกย้ายอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันเป็นตำแหน่งพินทุบาทในดวงชะตาของคุณอันนี้ต้อง นิดหนึ่งนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยตั้งแต่สิบสามพฤษภาถึง สองตุลาดาวพฤหัสบดีเป็นพินทุบาทอาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ล้มหายตายจากเจ็บไข้ได้ป่วยได้มรดกตกทอดมาการเงินการทองของคุณอาจจะเสียเงินเสียทองเยอะขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ รวมไปถึงลูกหลานบริวารเนี่ยอาจจะพากห่างจากกันไป เป็นโอกาสอันนี้ที่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าในช่วงต่อมาเนี่ยมันมีช่วงของ ธรรมเกณฑ์ก็คือสองตุลาจนถึงยี่สิบสองธันวาดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าภพสุภะ มีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถมีความรู้แตกฉานในอรรถในธรรมหรือว่าเรื่องของความรู้ความสามารถที่คุณได้ศึกษามามีโอกาสได้แสดงให้ปรากฏเป็นชื่อเสียงประจักษ์ในช่วงระยะเวลานั้นถ้าหากผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็ตามที่เดิมเป็นพิทุบาท เจ็บไข้ได้ป่วยช่วงปลายปีโอกาสกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงค่อนข้างมากมีโอกาสเป็นไปได้ทิศทางที่ดีในช่วงต้นน้องๆหนูๆมีโอกาสดาวพฤหัสเป็นพินทุบาทเรียนไม่ค่อยได้เรียนไม่ค่อยจบไม่จบตามเกณฑ์มีปัญหาเรื่องการศึกษาพอปลายปีดาวพฤหัสส่งผลตำแหน่งดีอาจจะแปลว่าพลิกฟื้นเรียนรู้เรื่องสอบผ่านทำให้คนงงงวยเรื่องเงินทองในช่วงแรกที่ดาวพฤหัสอยู่มุมมรณะรู้สึกมันต้องสูญเสียมันต้องหมดเงินหมดทองไปพอดาวพฤหัสบดีอยู่สุภะเริ่มมีความรู้ความสามารถได้ว่าเจ็บจากบทเรียนมามีโอกาสเรียกคืนเงินทองยิ่งถ้าเกิดพบสุภะค้าขายต่างประเทศนะครับหรือทำค้าขายจากแดนไกลโอกาสเรียกเงินเรียกทองกลับมาค่อนข้างมากเพราะเป็นมหาอุดมันแปลว่ามากเช่นในช่วงแรกเป็นปะและเป็นราชาโชคสูญเสียไปสักหนึ่งร้อยพอเป็นมหาอุดเรียกกลับมาหนึ่งร้อยห้าสิบแปลว่าได้กำไรมาห้าสิบมีโอกาสพลิกฟื้นอย่างนั้นนะครับช่วงแรกก็ขอให้ต่อสู้ไปก่อนและผลมันจะเกิดช่วงท้ายก็คือสองตุลาจนถึง ยี่สิบสองธันวาคมของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคุณของพฤหัสจะส่งผลเต็มที่แต่ช่วงแรกอดทนนิดนึง ในช่วงนั้นก็อาจจะในเรื่องทำบุญสุนทานพระสงฆ์องค์เจ้าเจ็บไข้ได้ป่วยพระดาวพฤหัสอยู่มุมมรณะอาจจะไปแก้ตรงนั้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงชะตาของคุณเพื่อให้สอดรับกับตำแหน่งดาวที่ดีไว้อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกเกร็ดหนึ่งเสริมให้กับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกในช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีในช่วงนี้ไว้ให้ครับ สำหรับลัคนาราศีธนูดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายในครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าคิดก็ดุจเดือน ลาภมาเยือนบนท้องฟ้าอยู่มากมายเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภา จนถึงสองตุลาในช่วงแรกและก็จะมาอีกทีหนึ่งตำแหน่งนี้ปรากฏอีกครั้งคือยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ามันมีสองช่วงจังหวะที่ดีในดวงชะตานี้นั่นแปลว่าตัวของคุณเองในช่วงแรกถ้าใครโสดอยู่กำลังเจอคนรักเพราะมันอยู่ภพปัตตนิอาจจะมีการปรับตัวกันสักหน่อยแล้วค่อยลงเอยกันไปแล้วค่อยโอเคนะครับค่อยปรับทิศปรับทางเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีหรือบ้านช่องห้องหับดูแล้วอาจจะไม่ค่อยลงตัวกันปรับตัวกับที่บ้านค่อยๆพูดค่อยๆจามีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรสักนิดสักหน่อยเพราะที่ผ่านมามันเป็นอริรอบนี้มันมาได้อุดมเกณฑ์มันดี จากร้ายมาเป็นดีปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ค่อยทันเหมือนปลาเปลี่ยนน้ำค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วค่อยๆปรับตัวสักนิดสักหน่อยเดี๋ยวจะไปอยู่มุมต่างๆที่ทางที่ดีเงินทองความรักต่างๆค่อยๆมาความเป็นโชคลาภค่อยๆเริ่มแต่ในช่วงหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือช่วงของสองตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ตัวคุณเองไปอยู่มุมมรณะ ตัวคุณมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วย พลัดพรากจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านอายุมากควรดูให้ดีๆระมัดระวังนะครับ เกณฑ์การสูญเสียหรือ เกณฑ์การได้มรดก แต่ถ้าช่วงสอบปลายปีนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องสอบแข่งขันใดๆเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะมันเข้าสู่มุมปิตุบาท อาจจะต้องขอให้คุณใช้สติปัญญารอบคอบระมัดระวังให้ดีในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดี มีโอกาสต่อยอดช่องทางทำมาหากินความรักประสบผลสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่กลับมาฟื้น การเจ็บไข้ได้ป่วยก็กลับมาหายแก้ไขหาได้ทัน ถือว่าเป็นดวงชะตาที่เรียกว่า สามารถกลับมาได้เจอปัญหาและผ่านพ้นโพยภัยจากวิกฤตเป็นเป็นโอกาส จากโอกาสทำให้เจริญเติบโต งอกงามต่อยอดได้เลย ใครก็ตามที่คบหาดูใจกับคู่ครองความรักเป็นระยะเวลานานปีนี้ผมว่าการแต่งงานค่อนข้างสูงสำหรับท่าน แต่ถ้าใครที่บอกที่ผ่านมาเงียบเหงาไม่ค่อยเจอใครไม่มีโอกาสได้ประสบพบเจอ ผมว่ารอบนี้มีโอกาสประสบพบเจอคนรัก มีโอกาสได้เจอคู่แท้ของคุณ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศี ธนูครับ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรอันนี้อาจจะต้องวุ่นวุ่นวายๆหน่อยเพราะดาวพฤหัสบดีโยกย้ายในครั้งนี้ส่งผลเข้าสู่ภพอริในดวงชะตาของคุณตัวของคุณเองอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยพูดจาไม่ค่อยเข้าใจกันหรือรวมไปถึงมีโอกาสเปลี่ยนแปลงที่ดินถิ่นฐานโยกย้ายที่ทำงานที่ทำงานด้วยซ้ำไปในช่วงแรกแต่ถามว่าพฤหัสย้ายในครั้งนี้ไม่มีดีเลยเหรอมีนะครับสองตุลาถึงยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพฤหัสเล็งดวงชะตามีโอกาสที่ดีของคุณอยู่เพราะเป็นมหาอุด คู่ครองคนรักหุ้นส่วนสัญญากลับมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ให้คุณพลิกฟื้นคืนได้หรือที่ผ่านมามันเสียพอมันเป็นอุดแปลว่ามากแปลว่าเยอะกลับมาฟื้นคืนต้นปีที่เสียไปครึ่งปีที่เสียไปโอกาสฟื้นคืนที่ได้มาเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้หรือว่าเรื่องของใครก็ตาม ที่ดินถิ่นฐานเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาไม่ค่อยนะครับ ย้ายบ่อยดาวพฤหัสบดีหมายถึงบ้านที่ผ่านมาคุณขายบ้านไม่ค่อยได้ติดต่อไม่ค่อยมีพอดาวพฤหัสเป็นมหาอุดในช่วงเวลาดังกล่าวที่บอกเผลอๆทำไปเล่นไปกลับกลายเป็นว่า ขายที่ดินถิ่นฐานได้ขายสมบัติได้ได้เงินได้ทองมามากกลับทำให้คุณพลิกฟื้นดีไปเลยก็ได้เรียกว่าต้นร้ายปลายดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการโยกย้ายของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังมีมุมดาวดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่บ้างในช่วงท้ายของปีนั่นเองนะครับ สำหรับลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ภพปุตตะของคุณแปลว่ามีโอกาสมีลูกมีหลานมีบริวารได้คนที่มีความรู้ความสามารถรู้แจ้งเห็นจริงรู้ยิ่งสิ่งที่ดีในการนั้นเป็นการเฉพาะเจาะจงเป็นตัวจริงในวงการนั้นหากคุณจะเริ่มต้นนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในช่วงเวลานี้ถือว่าเหมาะหากคุณอยากมีลูกมีหลานผมว่าในช่วงเวลานี้เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีใครทำธุรกิจเปิดรับสมัครงานในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะ ที่ทางคุณจะได้คนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มี ความสามารถเฉพาะการในสิ่งนั้นเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับจะลงทุนโปรเจกต์โครงการต่างๆดาวพฤหัสหมายถึงตัวของเงินทองโชคลาภสามารถกระทำได้ในช่วงเวลาดังกล่าวแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ สอง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังเพราะเงินทองการลงทุน เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้าสู่มุมอริแปลว่ามีปัญหาทางการเงินค่อนข้างมากลงทุนไปอาจจะขาดทุนขอให้ชะลอไว้หรือ ในช่วงเวลานั้นอาจต้องเสียเงินเสียทองในเรื่องการรักษาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะพฤหัสเป็นอริตั้งแต่สองตุลาจนถึงยี่สิบสองธันวาขอเป็นช่วงระ ระวังนิดนึงนะครับระยะเวลานี้ระมัดระวังนิดนึงไม่ค่อยดีกับชาวราศี กุมแต่ว่า เมื่อผ่านพ้นโพยภัยไปแล้ว ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวก็จะกลับมาตำแหน่ง สู่มุมทิศทางที่ดีใหม่อีกครั้งหนึ่งก็กลับมาพลิกฟื้นคืนไปได้นะครับมันก็เหมือนดีช่วงแรกแล้วก็มันร่วงนิดนึง สองสาม เดือนแล้วกลับมาพลิกฟื้นคืนใหม่ๆก็เรียกเป็นประสบการณ์นิดนึงในช่วงเวลานี้ทำอะไรก็ค่อยระมัดระวังแต่ผมว่าในภาพรวมถือว่าเป็นโอกาสที่จะปรับตัวได้มีโอกาสปรับปรุงมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของช่องทางธุรกิจมีโอกาสประยุกต์ปรับตัวเข้าได้ถ้าใครก็ตามที่กำลังจะมีแนวโน้มวางแผนให้มันเข้ากับยุคสมัยช่วงเวลานี้เหมาะสมแล้ว ดีแล้วกับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุมในการโยกย้ายดวงชะตาของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนา สถิตอยู่ที่ราศีมีนผมว่าในบรรดาสิบสองลัคนาราศีในการโยกย้ายของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้เนี่ยลัคนามีนถือเป็นเบอร์หนึ่งที่ดีที่สุดไม่ว่าดาวพฤหัสจะย้ายหน้าย้ายหลังโยกไปโยกมาในภาพรวมปีนี้มีขยับขึ้นลงใดๆก็ตามเนี่ย ก็อยู่มุมที่ดีกับคุณและแถม ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเมถุนนี้เนี่ยกลับปรากฏ สี่กฎเกณฑ์พิเศษในหลักของโหราศาสตร์ขึ้นมาในดวงชะตาของคุณ หนึ่งนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นธนูเกณฑ์จะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาสองดาวพฤหัสบดีเป็นปทุมเกณฑ์คุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมีคนยกย่องสรรเสริญมีคนเยินยอมีคนเชิญเป็นที่ปรึกษาสามมีความเป็นอุดมอุดมเกณฑ์ก็คือเขาบอกว่า เหมือน ดวงดาวบนท้องฟ้ามีอยู่มากมายมีความมากมีความเยอะสี่องค์เกณฑ์ก็คือไม่มีลดมีแต่เพิ่มหาได้เหมือนมีความมั่นคง สิบสองปีมาครั้งหนึ่งแล้วมาทีสี่เกณฑ์พร้อมกัน ผมว่า ลัคนามีเนี่ยตั้งตัวฟื้นคืนชะตาเลยนะที่ผ่านมามีอุปสรรคติดขัดราหูทับนู่นนี่นั่นแค่พฤหัสบดีย้ายตัวเดียวเนี่ยผมว่าฟื้น พลิกหน้าพลิกหลังไปเลยสี่กฎเกณฑ์สิบสองปีมีหนึ่งครั้งนะครับแล้วมาหนึ่งครั้งเนี่ยสี่กฎเกณฑ์พร้อมกันดาวพฤหัสบดีเป็นตัวของคุณเองเป็นตัวของบุญกุศลเป็นตัวของผู้หลักผู้ใหญ่ดาวพฤหัสบดีเป็นกรรมะเป็นเรื่องของงานของคุณโดยตรงผมว่าตัวคุณเองวาสนาตัวคุณเองถึงเวลาและเหมาะควรเหมาะสมแล้ว ที่จะพลิกฟื้นคืนชะตาที่จะตั้งตัวได้ออกมาทำเองตั้งตัวธุรกิจเองทำงานประจำก็อาจจะมีฟรีแลนซ์เข้ามาเสริมมีโอกาสให้คนสนับสนุนช่วยเหลือบ้านช่องคองขับมีโอกาสจะเจริญเติบโตจากครอบครัวที่เคย อยู่พ่ออยู่ทางแม่อยู่ทางอยู่ต่างจังหวัดเราต้องมาทางนึงอาจจะมีโอกาสซื้อบ้านเช่าห้องอับให้ครอบครัวมารวมกันเลยก็ว่าได้ผมว่าโอกาสพลิกฟื้นคือชะตาตั้งตัวเลยก็ว่าได้เกณฑ์การแต่งงานเจอคู่ก็ยังคงมีงานมีโอกาสต่อยอดมีโอกาส หากินเพิ่มเติมเรื่องของงานมีโอกาสตั้งตัวได้มีโอกาสเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมันก็ปรากฏในช่วงปีนี้เรียกว่าดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของลัคนาธนูไม่มีเสียเลยถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าลัคนาธนูต้องให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ถือเป็นโชคดีของคุณสิบสองปีมาครั้งดังนั้นขาขึ้นแล้วรีบกอบโกยให้ดีแล้วตัวของคุณเองทำบุญสุนทานประกอบผลบุญกุศลให้เยอะเพื่อดีแล้วจะได้ดีต่อไปได้ยาวนานอย่าได้หลงระเริงประมาทพลาดพลั้งใดๆไป นี่ก็เป็นบทสรุปลัคนาราศี มีนในการยกย้ายดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือพ่อค้าต่างๆนะครับ ให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆ ที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมด แต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริ อาจารย์พระพุทธพยากรณ์ อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆ จะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับ พื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับ เรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกัน ที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับ บรมครูต่างๆ จะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับ เพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ